อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับข้อมูลดีๆในการสอนลูกพูดอังกฤษให้เป็นเด็กสองภาษากันค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะทำออกมาเพื่อให้น้องๆที่เริ่มจะทำในแบบฝึกหัดคล่องแล้วนะครับ อาจจะอยู่นอกบ้านเนาะไม่สะดวกที่จะทำในแบบฝึกหัด หรือว่าอาจจะอยากพักมือก็ให้น้องๆดูคลิปนี้ได้ แล้วก็มันจะมีโจทย์สุ่มขึ้นมาก็ให้น้องๆตอบไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันอาจจะช้าหรือเร็ว ก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะปรับความไวให้น้องๆได้เนาะแต่ว่าสำหรับใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก ก็อยากจะให้ย้อนกลับไปดูวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นก่อนนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดเนาะ ซึ่งจะมีลิงก์นะครับอยู่ใต้วิดีโอนี้ก็สามารถที่จะไปดูฟรีได้ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดแจกฟรีก็ลองดูรายละเอียดกันนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ทำแบบฝึกหัดคล่องแล้ว ก็สามารถที่จะใช้คลิปนี้ช่วยในการฝึกได้เลยนะครับอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลย